Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
โอ้
นี่ครับ
เย็นมาก
เย็นมาก สำหรับสนามกีฬา บี บี กันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีอุปกรณ์พวก accessory ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วก็อุปกรณ์การเล่นของ บี บี กันของกีฬา
ค่ะ
บี บี กันทั้งหมดนะครับที่สามารถ cover ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกกระสุนหรืออะไรพวกนี้ถ้าไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมามาแต่ตัวก็สามารถลงเล่นได้นะครับมาศึกษาได้นะครับ
ค่ะ อย่างที่เรียงรายอยู่ตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลย
มาทดลองได้
คือ จะเห็นมีอุปกรณ์หลายอย่างว่ามีปืนมีหน้ากากมีอะไร
มีปืนครับมีปืนมีหน้ากากไอ้นี่ไอ้นี่หน้ากากก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าถ้าภาษาบีบีกันเรียกหน้ากากลิงอะนะฮะ
อ่า
ก็จะเป็นตาข่ายสังเกตง่ายๆว่าจะจะเป็นตาข่ายจะไม่ใช่กระจกเป็นตาข่ายตัวนี้คือเป็นระบบ
อ๋อ
safety ที่ไม่ให้โดนลูกตาเลยเพราะนั้นหน้ากากตัวนี้ถ้าลงสนามเนี่ย
ค่ะ
ต้องใส่ตลอดเวลาถอดไม่ได้นอกจากคุณจะเข้ามาอยู่ใน safe zone คือเข้ามาอยู่อย่างนี้ถึงจะถอดได้นะครับ
ตรงตรงโซนที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเรียกว่า safe zone
safe zone ครับ safe zone
ก็คือจะไม่สามารถที่จะมีกระสุนอะไรลูกหลงมาโดนเราได้เลย
ไม่มีเล็ดลอดได้เลยครับ
หน้ากากอันนี้ตอนแรกจะเห็นมองไกลๆนึกว่ามันจะแข็งๆแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับซิลิโคนหรือว่าเป็น
เป็นซิลิโคนครับด้านหน้าด้านหน้าตัวนี้จะเป็นพลาสติกแข็งแต่ว่าก็จะเป็นรูเพื่อที่ให้เรามองเห็น
อ๋อ ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออแล้วแล้วมีหน้ากากกี่แบบคะในส่วนส่วนของกีฬาบีบีกันเนี่ยสามารถ
เอ่อหน้ากากหน้ากากก็จะเป็นหน้ากากลิงแล้วก็จะเป็นพวกแว่นตาพวกนี้นะครับ
อา
พวกแว่น่ตาที่จะเป็นใสๆอ่าเหมือนสกีนิดนึงหรือว่าชอบสปอร์ตสปอร์ตก็จะเป็นเล็กๆนะครับสปอร์ตก็เป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ
เออเหมือนสกีนิดนึงเหมือนกันเนอะ อ่ะ ก็จะมีแบบนี้ อ่า โห
พวกนี้ก็จะเป็นปืนนะครับปืนก็จะมีหลายรูปแบบ
มีหลายแบบมากเลยอ่ะ
ครับผมมีหลายรูปแบบมากพวกนี้เรียก เอ็ม โฟร์ นะฮะ
อันนี้อันนี้คือ เอ็ม โฟร์เลย
ครับครับส่วนมากจะเป็น เอ็ม โฟร์ ทั้งหมดพวกนี้จะเป็นปืนเช่า
อ่า สำหรับชาว
สำหรับเช่าก็ก็คือใหม่ทั้งหมด นะครับปืนเช่าใหม่ทั้งหมดเราซื้อมาใหม่ทุกกระบอก
เพื่อ js bb gun การนี้เลยเดี๋ยวจะขออนุญาตเดินทางนี้น้ำหนักของปืนเหล่านี้เนี่ยค่ะมันจะมีน้ำหนักเสมือนจริงหรือว่าน้ำหนักมากน้อยเท่าไหร่คะ
เพื่อ เจเอส บี กันอย่างเดียว ครับผม ครับ เสมือนจริงเลยครับ
เสมือนจริงเลย
เสมือนจริงเลยครับ
โอ้
ความรู้สึกเหมือนจริงเลยครับเวลายิงก็คล้ายๆแต่ว่าไม่รุนแรงเหมือนของจริง ก็จะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะซอฟลงมาอีกมันจะซอฟลงมาอีกครับ
อ่าแต่ว่าความรู้สึกเวลาถือเวลาอะไรมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราถือปืนจริงๆหรืออะไรแบบนี้
ครับผม ครับประมาณนั้นครับ
สาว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 ๆสามารถแบกได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับไม่ได้หนักขนาดนั้น
ได้ใช่ไหมน้ำหนักประมาณกี่กิโลคะเนี่ย
ก็ก็ประมาณ
อย่างเช่น
สองประมาณสองสามกิโลลองลองถือดูไหมฮะ
อ่าโอ้ได้ได้ เออ มันก็มีน้ำหนักสามารถแบบจากที่แบบเข้าฟิตเนสเล่นเล่น
เออ
weight อะไรอย่างงี้มาถือปืนนี่ก็ได้นะดูเท่ไม่แบบหนักอยู่นะ
<laughs> ก็ใช้ได้เลยนะครับ
เราต้องวิ่งอ่ะสนามเราไม่ใช่น้อยด้วยอ่ะเออ
ต้องวิ่งด้วยครับต้องวิ่งด้วยครับ มันมัน มันเป็นมันเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาออกกำลังกายได้เลยเป็นเป็นการออกกำลังกาย
อืมแล้วแบบชอบ
ก็คือ
sport sport หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้นครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกอ่าลูกกระสุนเป็นแก๊สเป็นซิลิโคนเป็นอุปกรณ์ดูแลรักษาเกี่ยวกับปืนนะครับที่ใช้กับปืน
เตรียมไว้ให้พร้อมเลยโอ้โหมีเคาน์เตอร์ตรงโซนนี้ก็คือเอ่อสมาชิกที่มาเนี่ยก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามหรือปรึกษาอะไรต่างๆตรงนี้ได้เลย
ครับผม ได้เลยครับ
เห็นมีโซนซ่อมด้วย
นี่ใช่ครับทีนี้ถ้าปืนมีปัญหาตอนนี้มีปัญหาบางคนซื้อไปนานแล้วก็ยังไม่ได้เคยเล่นเลยเราก็ต้องเอามา
อ่าอ่า
maintenance ก่อนนะครับก็จะมีโซนโซนซ่อมนะครับโซนซ่อมก็จะมี
ค่ะ
คนนี้ก็จ่าป้อนะฮะมืออาชีพของเรานะครับที่คอยดูแลขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะนี่คือกำลังกำลังกำลังยุ่งอยู่เลยเหรอคะ
กำลังยุ่งครับ
อ๋อทำอะไรอยู่คะน่ะ
กำลัง
กำลังเอ่อแต่งอุปกรณ์ของให้ลูกค้าอยู่ครับ
โอ้แสดงว่าที่นี่นอกจากจะมีให้เช่ามีให้บริการสนามยังมีซ่อม
ครับผม
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าน่าคุ้นๆเหมือนเหมือนคอยดูแลสนามด้วยเลยให้คำปรึกษาด้วยเลยทำครบวงจรเลยใช่ไหมคะ
ครบวงจรครับ
ใช่ครับ
<laughs> เอออย่างนี้แสดงว่าสมาชิกที่เข้ามานี่คือตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเยอะมากน้อยเท่าไหร่
ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเริ่มรู้จักกันแล้วนะครับว่ากีฬา bb gun คืออะไรแล้วเราจะเล่นอะไรยังไงเนี่ยนะครับข้างนอกก็จะมีเด็กๆบางทีก็เราไม่สามารถที่จะลงสนามได้แต่ว่าก็มา
ค่ะ
หัดยิงหัดดูว่าจับปืนปลอดภัยยังไงอะไรพวกพวกพวกนี้เราสามารถที่จะเทรนให้ได้
ใช่ใช่เพราะเมื่อสักครู่จะเห็นเด็กๆนะก็เลยอยากจะถามต่ออีกว่าอายุเกณฑ์เท่าไหร่เรทเกรดเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะเล่นกีฬาประเภทนี้ได้หรือว่าแนะนำยังไงได้บ้าง
ถ้าอายุถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดปีนี่ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะครับ
ด้วย
ครับมาด้วยเพื่อที่จะ จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้ผู้ปกครองมาดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันปลอดภัยยังไง
อ่า
นะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นแล้วมันเจ็บหรืออะไรประมาณนี้นะฮะแต่จริงๆเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเราก็เน้นอยู่แล้วว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ก็จะมีพี่ๆเทรนเนอร์คอยดูสำหรับน้องๆที่
ครับ
ยังแบบอายุยังน้อยๆอยู่แล้วความสูงมีส่วนมากน้อยแค่ไหนกับการที่เขาสามารถลงสนามได้หรือเปล่าอะไรแบบ
ครับ อืมก็ลงได้ทุกสัดส่วนอยู่แล้วครับ
อ่าอ่า
ครับผมไม่ได้กำจัดความเอ้ไม่ได้จำกัดความสูงว่าสูงขนาดไหนอะไรยังไง แต่เราก็สามารถที่จะ ถ้าไม่อยากลงเล่นวิ่งไล่ยิงยิงกันอย่างเงี้ยเราก็ซ้อม
ที่ test ให้อะไร
มีที่ test ให้
โอ้ดีเนาะที่นี่เรียกได้ว่าแบบความปลอดภัยมาที่หนึ่งแน่นอน
ครับ มาประมาณที่หนึ่งครับ
ใช่เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกันดีกว่ามีตรงนี้เป็นจุดที่ให้บริการในส่วนของอุปกรณ์แล้ว
ใช่ครับ
ยังมีที่ที่แบบถ้าเผื่อไม่ได้มาคนเดียวหนุ่ม
ครับ
สาวๆมารอแฟนมารอครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็จะมีจุดนั่งรอที่ค่อนข้างปลอดภัยด้วย
อ๋อ ถูกต้องครับ
โอ้ไปไปดูทางนู้นไปดูทางนู้น
อ่า นี้ก็จะเป็นจุดนั่งรอนะครับนั่งรอนั่งดูเกมได้ณตรงนี้นะครับณตรงนี้ก็นั่งรอนั่งดูเกมได้แต่ว่าเราก็จะมี
ชั้นสองด้วย
ชั้นสองเพื่อที่จะให้ดู ไปดูกันหน่อยใช่ไหม
เลิศ เลิศมากดีเลยค่ะตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสองทุกคนจะต้องอ่านกฎตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
ถูกต้องครับนี่คือกฎกติกาการเล่น
อ๋อ
bb gun นะครับว่า
ค่ะ
เอ่อเล่นยังไงปลอดภัยยังไง safe zone อะไร
คืออะไร
อ่าคืออะไรเป็นกติกาเราสามารถที่จะศึกษาตรงนี้ได้แต่ถ้ามีแฟนมานะครับมีเด็กๆมาเราสามารถที่จะไปรอที่ชั้นสองได้เลยนะครับเราก็จะเห็นเกมด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นแอร์ทั้งหมดเลยสำหรับโซนตัวตึก
แต่ทั้งหมดครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นมาแล้วไม่ต้องว่าจะกลัวร้อนหรือว่าแล้วก็ที่สำคัญมี
อ่า
ไวไฟ ให้เล่นด้วย
ถูกต้องครับ
เลิศอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่า
ครับผมครับเชิญครับ โซนนี้ก็จะเป็น ที่นั่งรอนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผู้หญิงหรือว่าเด็กที่ไม่ลงเล่นแต่อยากอยากจะมานั่งรอนะครับมารอแฟนรออะไรพวกนี้นั่งได้นะครับ
กว้างขวางมาก
แล้ว ใช่ไหม
อืม
อืมก็จะที่นั่งสบายๆครับมี ไวไฟ ให้เล่นมีแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะครับและที่สำคัญถ้าอยากดูเกมเราสามารถที่จะดูเกมข้างนอกได้เลย
เออเก๋ๆมากแล้วมองจากตรงนี้สามารถเห็นสนามได้อย่างชัดเจนมาก
นะครับ ครับผมทั้งสนามฮะ
ทั้งสนาม
ถ้าเรานั่งมองตรงนี้เราจะเห็นทั้งสนามว่าใครวิ่งอะไรยังไงเล่นยังไงเห็นทั้งหมด
ไหนๆเราก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยมาพูดถึงสนามกันหน่อยสักนิดนึงตรงนี้ความกว้างประมาณเท่าไหร่อะคะ
ครับ เนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆครับ
โอ้
เฉพาะในสนามนะครับ
วิ่งกันเหนื่อยเลยทีเดียว
ก็สนุกครับ ก็ไม่ถือคือไม่อยากให้เล็กมากแล้วก็ไม่อยากให้ใหญ่มากให้มันพอดีพอดีเล่นกันถ้าสมมติว่ามากันห้าหกคนอย่างเงี้ยแบ่งเป็นสองทีมก็ไม่ต้องวิ่งเยอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ อืมจะแอบถามนิดนึงในส่วนของคนที่แบบเออไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอย่างเงี้ยปกติคนก็จะพอพูดถึง บี บี กันเขาจะว่าเออใช่อันเดียวกันเหมือนที่ทุกวันสีสีไหมสีสีนั่นคือ
อ๋อ เอ่อเพนบอลครับ
เป็นบอล
ครับ
ของเราจะเป็นปืนเหมือนกันแต่ว่า
ของเราเป็นปืน
ไม่คนละประเภทเหรอคะหรือว่า
คนละประเภทครับ
อ๋อ
เอ่อถ้าเป็นเพนบอลเนี่ยมันจะเป็นลูกสีสีที่โดนแล้วมันแตกแล้วเป็นสีเห็นชัดเจนแต่ว่ากีฬา
อ่า
บี บี gun เนี่ยมันจะเป็นลูกเซรามิกลูกเล็กๆนะครับ มันเป็นกีฬาที่ต้องใช้สปิริตใช้สปิริตในการเล่นก็คือถ้าสมมุติว่าโดนนะครับโดนโดนก็คือโดน
อืม
นะครับไม่มีใครรู้นอกจากตัวเรามันเป็นกีฬาสปิริตของลูกผู้ชายว่าโดนก็คือโดนนะเราก็ออกมา
อ๋อ
ออกมารอเกมต่อไป
คือไม่มีใครไปตัดสินคุณหรอกแบบว่าคนนอกสนามไม่มีทางรู้แน่นอนเพราะมันเร็วมากใช่ไหมคะแล้วลูกเล็กมากคุณ
อืม มันเร็วมากครับ มันเร็วและเล็ก
คุณก็ต้องรู้ตัวเอง
ครับ
มีสปิริตของตัวเองน้ำใจของตัวเอง
ครับ ครับผม
สนามที่เนี่ยบังเกอร์เยอะมากเขาเรียกบังเกอร์เนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับบังเกอร์ครับ
มีอะไรบ้างที่หาสิ่งต่างๆมาจากไหนบ้างคะเนี่ย
โอ้หลายที่ครับอย่างบังเกอร์ไอ้พวกนี้ก็เอาพาเลทมาไปซื้อกระสอบมาไปเอายางเอาเอ่ออุปกรณ์รอบๆตัวเราแล้วก็ทำให้มันเสมือนจริงว่าเขาอยู่ในสนามรบนะครับ
อ่า อืมเหมือน
เขาอยู่ในสนามรบ
มุมซอกตึกอะไรอย่างนี้เหมือนบังเกอร์ที่แบบทหารจริงๆ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ใช่ไหมคะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเออจริงๆเมื่อก่อนก็จะเป็นเหมือนกองดิน
อือฮึ
มีกองไม้อะไรอย่างนี้ที่ใช้เป็นบังเกอร์แต่ตอนนี้ถือว่ามาตรฐานขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย
อ่าอ่าใช่ ครับ
ตัวซุ้มๆนั่นเขาไว้ใช้ทำอะไรอะ
เอ่อไอตัวซุ้มๆเนี่ยนะครับเอาไว้ให้ sniper ครับ
มี sniper ด้วย
พล ใช่พลซุ่มยิง นะครับ
เลย
ก็คือให้ขึ้นไปแล้วก็ซุ่มยิงคนไหนเผลอหน่อยก็โดน
อ่า
sniper สอย
อื
นะครับ
มแสดงว่าสองทีมก็จะอยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งครับ
เวลาที่เขาเรียกอะไรเวลาที่มาเล่นกันยุดลงลงสนามกันเนี่ยก็จะแบ่งทีมทีมหนึ่งสามารถเล่นได้กี่คนถ้าแนะนำเลย
ก็ถ้าจะให้มันสนุกก็ต้องประมาณห้าคนขึ้นไป
ห้าคนขึ้นไป
ต่อทีมนะครับแต่ถ้ามันไม่พอเราก็สามารถเล่นได้คนสองคนก็เล่นได้ครับวิ่งไล่ยิงกันรอบสนามก็ยังโอเค
อ่า ก็ยังได้อยู่ถือว่าเป็นกีฬากระชับมิตร
นะครับ ครับผมก็ยังได้ ครับผม
อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างอีกเพราะว่าอันนี้คือโซนตัวตึกที่เราดูกันนะคุณผู้ชมข้างนอกยังมีอีกจุดที่บอกว่าสามารถที่จะซ้อมยิงได้เป็นจุด train ได้เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ ครับผมครับเชิญครับ
Won't you let the light shine through?